ครับ
เห็นสามตัวอยู่ว่าตัวสุดท้ายนี่บ่ค่อยค่อยชัดเจน
บ่ ชัดเจน
ชัดเจนตัวที่สาม
อื
ว่าชัดเจน
ม
เป็นลางๆเนาะค่ะเนาะ
แต่เป็นตัวเลยครับ
เป็นด่างๆมันมันเป็นด่าง
เป็นล่างๆ
ค่ะ
บ้านในผมมาผมจะไปซื้อลอตเตอรี่ว่าสองแปดห้าบ่ผมมา
โอ้สองแปด
สองห้าแปด
กลับไปกลับมาป่ะครับ
สองห้าแปดสองแปดห้าครับพ่อเทือง
อืมอืม
สองห้าแปดสองแปดห้าแต่ว่าเห็นชัดเจนนั่นคือสองห้า
เห็นเห็นสองกับห้านั่น
สองกับห้านี่ชัดเจนแห้งกราบสวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้เดินทางมาหาตาสายเนาะครับผมเนาะตาสายเป็นผีผู้เฒ่ามาเคยมาเขียนตัวเลขให้ แต่ว่าบ่เจอครับ แต่ว่ากำลังสิไปครับกำลังสิเดินทางหนีพอดีตาสายกำลังมาพอดีพอเที่ยงเลยจะพาพี่พาน้องไปสอบถามเอาตัวเลขกับตาสายได้ยินแม่บ้านเพิ่นบอกล่ะครับว่าเพิ่นฝันดีได้ว่าซั่นเห็นตัวเลขแดงจึ้งคืงว่าซั่นโอ้แสดงว่าว่าบ่เสียเที่ยวแล้วครับท่านผู้ชมเนาะไปครับท่านผู้ชมตาสายกำลังยางมาเดี๋ยวพอเที่ยงจะพาพี่พาน้อง ไปสอบถามมึงตัวเลขตัวเลขแดงจึ้งคืงนั่นเป็นเลขตัวใดสองตัวหรือสามตัวเดี๋ยวไปฟังจากปากตาสายพร้อมๆกันเลยเนาะครับผมเนาะ
ว่า
กราบสวัสดีครับ
สวัสดีสวัสดีครับ
สวัสดี
ลุงสาย
สวัสดีครับ
ครับ
กราบสวัสดีครับ
สวัสดีครับครับ
ค่ะคุณพ่อสายสวัสดีค่ะ
ลุงใจ
ครับ
พอเที่ยงกำลังสิไปเมื่อกี้ครับท่านผู้ชมพอดีลุงสายมาพอดีครับ บอกว่าจะไปเด้อจะไปบ่ได้เด้เขามาเขียนให้ตัวแดงจื้อคืงว่าสั่นง่าย
มันบ่ได้เขียนดอกมัน มันขึ้นมาเองมัน
มันขึ้น
มันขึ้นเองเนี่ย
ขึ้นตัวแดงจื้อคืงนี่บ่ตาสาย
ผมผมเห็น
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวครับ มันขึ้นมาแต่ไสครับ
มันมันขึ้นมาเองมัน
ไอ้เนี่ย
ไม่ได้ผมนอนแมันหมดอ่ะ
ครับ
บ้านมันขึ้นมาว่าสองกับหา
สองกับห้า
สองกับห้า
ครับ
มันเหล็กไข่กันของป่าจังเนาะวันนี้เนาะ
ครับ
บ้านในผมว่า ผมจะมาซื้อลอตเตอรี่
ครับ
บ้ามันเอาตัวใดใส่ครับ ผมก็ถามว่า มันเป็นด่างๆเนี่ยนะตัวท้ายมันนั่นตัวที่สามมัน
ครับตัวที่สาม
เดี๋ยวเดี๋ยวครับคุณพ่อ คุณพ่อเห็นเลขขึ้นอยู่หมองไดครับนี่
อัน
ขึ้นอยู่ในอหย่างก็เขาเอื้นอยู่ในอยู่ในกระดาษเขานั่น
กระดาษเขา
กระดาษ
อืม
กระดาษอิหยังครับ
กระดาษคือคือคือเขาเป็นจอออกมาแม่นบ่ล่ะ
ครับจอ
เป็นเป็นจอออกมา
อืม
จอ
อืม
แต่ว่าในผมก็เลยว่า
กระดาษแบบ
เอ้า ผมเห็นแต่สองกับห้า
ครับ
ตัวท้ายมันเป็นแปดหรือเป็นหยังผมก็ว่าแม่นบ่ล่ะ
ครับ
เห็นสามตัวอยู่ว่าตัวสุดท้ายนี่บ่ค่อยค่อยชัดเจน
บ่ ชัดเจน
ชัดเจนตัวที่สาม
อื
ว่าชัดเจน
ม
เป็นลางๆเนาะค่ะเนาะ
แต่เป็นตัวเลยครับ
เป็นด่างๆมันมันเป็นด่าง
เป็นล่างๆ
ค่ะ
บ้านในผมมาผมจะไปซื้อลอตเตอรี่ว่าสองแปดห้าบ่ผมมา
โอ้สองแปด
สองห้าแปด
กลับไปกลับมาป่ะครับ
สองห้าแปดสองแปดห้าครับพ่อเทือง
อืมอืม
สองห้าแปดสองแปดห้าแต่ว่าเห็นชัดเจนนั่นคือสองห้า
เห็นเห็นสองกับห้านั่น
สองกับห้านี่ชัดเจนแห้ง
พศสองร้อยยี่ห้าหรือมันเท่าไหร่เขาก็ว่า
อืม ตัวแดงจึงเครื่องเลย
ยังแล้ว
แต่ว่าว่าแม่นเขาเขียนให้แต่ว่าขึ้นเห็นให้เห็นเห็นเอง
มันเห็นมันเห็นเขาเห็นนี่นะ
อ
ไม่เห็นอยู่ในกระดาษนี่หรอครับ
ืม
มันมันเป็นนั่นอยู่ในอย่างนั้นมันเป็นจอออกมาแม่นบ่ล่ะ
จอคล้ายๆคือจอโทรทัศน์จังซี่บ่
ครับผม
อ๋อค่ะ
มันเป็นจอออกมาแม่นบ่ล่ะผมก็เบิ่งว่าอ้อมันเปลี่ยนบ่ผมอ่ะผมก็ได้
อืม
มาได้นอนมันก็ มันก็ มันก็หนีได้แล้วบาดนี่แม่นบ่ล่ะคือคิดว่าผู้สินอนเอาใหม่ก็น่าคงคิดแม่นบ่ล่ะ
ครับผม
สินอนเอาใหม่อีก มันบ่เป็นของเก่ามันติละบาด
บ่เห็นอีกแม่นบ่
บ่เห็นเลยบาด
เห็นแล้วเห็นแต่เท่านั้น
เพิ่นให้คำนี้บอก
เห็นเท่านั้น
กันเลขแปดนี่มันคล้ายๆเลขหยังครับ
อืม
เห็นเห็นตัวสุดท้ายนะครับ
ข้างล่างกันนะครับ
ผมว่ามัน ผมว่าเป็นเด็กแปดดิ
เลขแปดแน่นอน
เลขแปด
ว่าแม่นเป็นเลขแปด
เนาะ ครับ แต่สองหาในชัดเจนว่ะครับ
อืม
เลขแปดกับเลขห้ามันก็คล้ายๆกันนะ
หากับสองมัน ชัดเจนอยู่ครับ
ครับห้ากับสองชัดเจน
โอ้หากับสองนี่ชัดเจน
ชัดเจน
สองหานี่ชัดเจน
อืม
อืม
สองหาชัดเจนอยู่
สองหาชัดเจน
ค่ะ
แต่แต่ตัวตัวหลังเนี่ยแปดข้างล่างเนาะ
มันเป็นดังล่างเป็น มันบ่ให้เฮานะ
ครับเพิ่นบังไว้เพิ่นบังไว้
เขาบ่ให้ เขาบ่ให้เขาก็ได้บังไว้แม่นบ่ล่ะ
เพิ่นเพิ่น
ครับ
โอ้ผู้เฒ่าคือเก่าบ่ครับ บังแบะ
ก็มีไงนั่นนะ
มันไม่ใหญ่เก่าผู้เก่าผีผีผู้ผีผู้ใหญ่เพิ่นนี่แหละ
ไม่ใหญ่ไดครับไม่ใหญ่ไดครับบังไว้
ไม่ไงเก่านะ
เพิ่นมา
เป็นผีบ่ครับนี่
แมนครับ
ครับ
แมน
ผีแม่
ว้าย
ผีไม่ใหญ่
ใหญ่
คัน
คือเงียบแต่บาดนี่เรา
มากับเบา
ผีแม่ใหญ่บังไว้
เราคือเงียบ
ครับผม
แมน
อืมอายุ
แมนจะมีผี
แต่ว่า
อ้าวจะเว้าครับเว้าเลยครับ
ครับ
แม่ยายผมนั่นเราบ่เคยมาบอก
อืมครับ
แม่ผมนั่น
ครับ
ครับ
เราตายแล้วเราบ่บ่บอก
แต่ว่าแม่ใหญ่ที่เพิ่นมาหาตาสายนี่เป็นผู้ใด
ผมก็บ่จักคือกันครับ
โมครับ
บ่จักคือกัน
บ่บ่ฮู้ครับ
แต่ว่ามักจะเที่ยวทางมานี้ทางหลังตาสายนี่บ่เส้น
นี่นะครับ
ครับ
ทางนี่บ่
เส้นทางนี่ครับขึ้นมา
แต่ว่าเราก็มาอยู่แถวนี้น่ะ
ครับ
เรามาเบิ่งผมอยู่
อืม
ครับ
บักห่านี่กินเอาเมายาบ่เราว่าแม่นบ่ล่ะ
โอ้มาเบิ่งบ่ครับ
โอ้ยเราก็มาเบิ่งตัวเนาะ
ครับ อายุจักปีล่ะครับ คุณพ่อสาย
ผมแม่นบ่ครับ
ครับผม
อายุลุงสายครับ
หกหกสิบเก้าครับ
หกสิบเก้าปี
หกสิบเก้าปีครับอายุของ
สิบเก้า
ครับ
ลุงสายหกสิบเก้าปี
ปี
ตาสาย
บ่ออกหรอกอายุผมนั่น
ว่า
อ้าว
ผมบอกไปตรง
แต่ว่ามักโตที่มันมา
บอกกัน ประธาน FC มันถามหาเนาะพ่อเทืองครับ
ครับ
อืม
กันไว้ค่ะกันหา FC มัน
ถ้า FC มัน
ครับบ่ออกหรอกอายุผมมัน
อยากรู้
อันผีคุณยายนี่เพิ่นเคยให้เลขถือบ่ล่ะครับ
โอ้ยตอนช่วงนั้นผมถามว่ามึงเอาเงินมาแล้ววะผมบ่มีเงินครับ แม่นบ่ล่ะ
ครับผม
ผมบ่มีเงิน เอาเงินมากูจะให้เลขมึงแล้วว่าแม่นบ่ล่ะ
ครับผม
ผมบ่มีเงินครับ บาดนี้เราก็เขียนใส่กระดาษให้เลยบาด
ครับ
ผู้เฒ่าผู้นั้น
ครับผม
เฮ็ดใส่กระดาษ ผมมาเพื่อเบิ่งมันบ่มีเด็กผมว่า
บ่ครับ
อ้าวแสดงว่ากูบ่มีเงินตัวนี่
บ่มีเงินจ้างเพิ่น
บ่มีเงินจ้างเรา
ครับ
อืม
เจ้าสิไปเอาหาเอาแต่เงินบ่
แต่ว่า
มือรุ่นมาข่อยก็บอกเด้
ตอนไหนครับบัดนี้
ข่อยบอกข่อยบอกว่า
ครับผม
ยายเอ้ย เจ้าสิหาแต่เงินข่อยสิตักบาตรญาตินำน้ำเจ้าดอกข่อยก็ว่าแม่นบ่ล่ะ
อืม
ครับ
ข่อยก็ตักข่อยก็เฮ็ดให้ให้ดีๆเด้ข่อย
ครับ
แต่ว่าเที่ยวนี้มาเฮ็ดให้เห็นตัวแดงจึงคืงเลย
เราก็เฮ็ดให้โลดเนาะโตโตท้ายมันแป๊บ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 จังข่อยว่าเอ้าแดงยังครึ่งอยู่เด้แต่ว่าข่อยข่อยไปซื้อลอตเตอรี่อยู่ข่อยบ่ทันซื้อข่อยว่า
ครับ
แป๊บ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 อยู่ข่อยว่าเอ้าข่อยเห็นแต่สองกับห้าพัน
ครับตัวนี้
ตัวที่ตาสายมั่นใจก็คือสองกับหาเห็นบ่ครับงวดนี้
สองกับห้าแต่ว่ามันแวบแวบแวบตัวท้ายมันนั่น
ก็จะเป็นสองหา อืม
มันแบบ
ครับผม
ครับครับครับ
มันแบบข่อยว่ามันแบบ
อืม
มันเฮ็ดจังไหนข่อยว่าเป็นไงเจ้าเฮ็ดจังไหนก็ให้ข่อย
เออ
เขาก็ยังเบาอยู่เด้มันแวบแวบแวบอยู่
อ่า
เอาคนมันก็สะดุ้งตื่นขึ้นมาแม่นบ่ล่ะ
อ่า
เห็นชัด
บ่แน่แน่นอนครับท่านผู้ชมเนาะ
ครับ
อืม
แต่ว่าสองหานี่ชัดเจนเลยตาสายว่าเห็นตัวแดงจึงเครื่อง
ๆต้องหา เจ
แต่ว่าตัวที่สามนี่มันคล้ายๆเป็นเลขแปดตาสายว่า ท่านใดมักสามตัวก็ลองเอาเป็นหาสองแปดสองหาจังสี่บ่
แม่นกลับไปก็มา
ครับ
มันต้องแปดแปดแปดสองหา
ครับ
สองหาแปด
หรือสองหาแปดจังสี่บ่
ครับกลับไปก็มา
ครับ
เหลือแล้วแต่เด้อครับ
เนาะ
ครับกันอยู่ในนี่
ครับสามตัวนี่แหละ
กลับกันอยู่นั่นแหละครับผมเนาะอ่ะ
ครับ
ขอบคุณหลายๆครับตาสายขอบคุณ
ครับขอบคุณ
ขอบคุณครับ
หลายๆครับจะ
ครับ
สวัสดีคร
แบ่งปัน
ครับผม
ับ
ตัวเลขดีๆให้พี่น้องไปเป็นแนวทางเนาะ
ที่แบ่งปันตัวเลข
ครับผม
ครับผมเนาะ
ครับผมท่านผู้ชมเนาะ
ครับผมท่านผู้ชม ตัวเลขของตาสายเนาะประจำของงวดวันที่ 16 สิงหาคม พศ 2567 ตาสายว่าผีผู้เฒ่าเฮ็ดให้เห็นเด้ ตัวแดงจึ้งคืงสองหาครับผมแต่ว่าตัวสุดท้ายตัวที่สามเพิ่นว่าเห็นเป็นเลขคล้ายๆเลขแปดถ้าสามตัวตาสายได้บอกว่าเป็นสองห้าแปดแต่ว่าเห็นชัดเจนแห้งสองหาอายุของตาสายก็คือหกสิบเก้าปีเพื่อว่า FC ท่านใดถามหาเนาะครับผมเนาะให้ทุกท่านที่เข้ามาชมคลิปนี้ ให้โชคให้หมานโชคดีกันตลอดปีตลอดไปมันมันๆเงินหมานคำกันสุขทุกคนคลิปนี้พอเที่ยงขอตัวลาไปก่อนพอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ